วิธีการลงทุนแบบ CANSLIM เป็นยังไง มาฟังกันครับ วิธีการลงทุนแบบ CANSLIM โดยวิลเลียม โอนิล ซึ่งเป็นนักลงทุนชื่อดัง เขาได้คิดค้นหลักการตัวช่วยในการคัดกรองหุ้นพื้นฐานดีที่น่าลงทุน หุ้นที่มีลักษณะ CANSLIM จะให้ผลตอบแทนในอัตราที่สูง โดยมีแนวคิดว่าสิ่งที่ดูแพงและเสี่ยงเกินไปสำหรับคนส่วนใหญ่ ราคาก็มักจะยิ่งสูงขึ้นไปกว่าเดิม และสิ่งที่ดูเหมือนถูกและไม่เสี่ยงเลย ก็มักจะยิ่งร่วงไปต่ำกว่าเดิมเช่นกันครับ เขาจึงได้คิดหลักการออกมาทั้งหมด เจ็ด อย่าง โดยแทนที่ด้วยตัวอักษรเพื่อความง่ายต่อการจดจำก็คือ CANSLIM โดยหลักการของ CANSLIM เนี่ยเขาจะใช้การวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานและก็กราฟเทคนิคเข้ามาผสมผสานกันนะครับ โดยอักษรตัวแรกของ CANSLIM ก็คือตัว C หรือ Current Quarterly Earning นั่นก็คือการดูกำไรต่อหุ้นนะครับ หรือว่า Earning per share นั่นเอง ต้องมีการเพิ่มขึ้นอย่างน้อย ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งสูงก็ยิ่งดี เมื่อเทียบกับไตรมาสของปีที่แล้วหรือว่า year on year นะครับ ในส่วนนี้เราจะไม่เปรียบเทียบกับไตรมาสที่ผ่านมา เพราะว่ามันมีความ high หรือว่า low season ของธุรกิจที่ต่างกัน ซึ่งหุ้นที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยจะต้องมีกำไรต่อหุ้นยิ่งสูงก็ยิ่งดีนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว A นะครับ Annual Earning Increase เป็นการดูภาพรวมรายได้และกำไรประจำปีว่ามีการเติบโตแข็งแกร่งหรือไม่ โดยบริษัทที่เราเลือกลงทุนเนี่ยต้องมีรายได้ที่มั่นคง มีเสถียรภาพ กำไรสุทธิเติบโตต่อเนื่อง สามถึงห้า ปี ROE มากกว่า สิบห้า โดยเราจะให้ความสำคัญกับอัตราส่วนทางการเงินเป็นหลักเลยนะครับ นั่นหมายความว่าผลประกอบการประจำปีต้องมีการเติบโตอย่างแข็งแกร่งและก็สม่ำเสมอครับ ตัวต่อมาก็คือตัว N ก็คือ New Product New Management คือเป็นการดูว่าบริษัทมีสินค้าหรือบริการใหม่หรือไม่ มีปัจจัยบวกใหม่หรือไม่ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนทีมผู้บริหารใหม่ มีการเกิด business model ใหม่ๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้หากทำแล้วดีขึ้น จะกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ราคาหุ้นมีโอกาสทำจุดสูงสุดใหม่ หรือว่ามีความน่าสนใจขึ้นมาได้นะครับ เนื่องจากนักลงทุนหรือผู้ที่เข้าไปลงทุนเนี่ย เขามักจะคาดหวังถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆ ที่อาจจะมาทำให้เขาเปลี่ยนแนวความคิดในการเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนี้ครับ ตัวต่อมาก็คือตัว S หรือว่า Supply and Demand of Share นะครับ โดยจะมีการมองหาหุ้นที่มีปริมาณการซื้อขายสูง หรือมีวอลลุ่มหนาแน่น สัดส่วนผู้ถือหุ้นรายย่อย ฟรีโฟลต ต่ำ และก็มีการซื้อหุ้นคืนนะครับของบริษัท ทำไมเราต้องเลือกหุ้นลักษณะนี้ เพราะว่าการที่วอลลุ่มหนาแน่นเนี่ยแสดงว่าได้รับความสนใจจากนักลงทุนจำนวนมาก แต่ในขณะเดียวกันนั่นเอง ก็ต้องเป็นหุ้นที่มีจำนวนจำกัดด้วย เพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ราคาหุ้นสามารถขยับขึ้นไปได้ง่ายนั่นเอง สังเกตได้จาก Free Float ที่ค่อนข้างต่ำนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทที่มีนโยบายในการซื้อหุ้นคืนนั่นเองครับ ตัวต่อมาก็คือตัว L ตัว L ก็คือ Leader or Laggard ก็คือหุ้นในกลุ่มที่เป็นผู้นำในทางธุรกิจ มีส่วนแบ่งทางการตลาดที่สูงในอุตสาหกรรม โดยวิธีที่คุณวิลเลียมโอนิลเลือกใช้ก็คือเขาจะดูจากค่า relative strength ที่สูง หมายถึงเป็นหุ้นที่มีราคาขึ้นเร็วกว่าตลาด และราคาปรับตัวลดลงน้อยกว่าตลาด สะท้อนให้เห็นว่าเป็นหุ้นที่นักลงทุนต้องการซื้อมากกว่าต้องการขายครับ และนอกจากนี้ยังมีอีกข้อหนึ่งก็คือ ราคาหุ้นต้องไม่ปรับลดลงมากในช่วงที่ตลาดเป็นขาลงนะครับ ต่อมาก็คือตัว I นะครับ Institutional Sponsorship ในตัวนี้พูดง่ายๆก็คือจะเป็นหุ้นที่ได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบัน หุ้นที่นักลงทุนสถาบันเข้าไปถือครองเนี่ยจะเป็นตัวสะท้อนความแข็งแกร่งของธุรกิจนั้นๆนะครับ การที่นักลงทุนสถาบันเนี่ยเข้าไปลงทุนเนี่ยจะมีโอกาสที่ทำให้หุ้นขยับตัวขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าไม่ควรมีสัดส่วนของนักลงทุนสถาบันมากจนเกินไป เพราะอาจเสี่ยงต่อแรงขายที่รุนแรงได้เช่นกันครับ และตัวสุดท้ายก็คือตัว M คือ Market Direction เป็นการหาจังหวะเข้าลงทุนในช่วงตลาดที่เป็นขาขึ้น โดยเราจะพิจารณาจากกราฟแท่งเทียนและก็เส้นค่าเฉลี่ยของตลาดในช่วงนั้นๆนะครับ เพราะว่าหลายๆ ครั้งอ่ะต่อให้หุ้นดีแค่ไหน แต่ถ้าสถานการณ์ไม่ดีหรือเป็นขาลงก็ยากที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดีได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับวิธีการลงทุนแบบ CANSLIM หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งแนวคิดในการลงทุนที่ช่วยให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จในการลงทุน ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเพื่อนๆจะได้รับข่าวสารใหม่ๆจากเราสองคน และเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ